แม่ โอ้ แสงตะวันลูกรักของแม่ ทำไมหน้าตาเธอเศร้าหมองอย่างนี้ แม่ไม่คิดเลยว่าวันนี้ลูกของแม่จะกลับมา
ลูกมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับแม่จ้ะ
ใครมันทำให้ลูกของแม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ บอกมาเลย
เดี๋ยวลูกจะบอกจ้ะแม่
พอถึงมานานี่กันตา แต่บากหน้ามาก็รบ ถึงมารดาแต่บากหน้ามาก็รบ อจีจะจับลงกับแตก แม่อยากซี กันนาดียิ่งเจ้าเจ้าจอกีติงกายีลงและรอง นี่นางน้องน้ำตา
แม่
อะ
แม่จ๋า
เอา เธอร้องให้ทำไมแสงตะวัน มาถึงก็นั่งลงร้องห่มร้องให้มันด้วยเหตุผลอะไร บอกให้แม่ฟังที่ว่าไอ้หน้าไหนหรือกี่หน้าไหน ที่มันทำให้ลูกของแม่ต้องร้องไห้
แม่ ก่อนที่ลูกจะจากไปนั้นแม่บอกว่า ให้ลูกรักษาความสาวประดุจดังเกลือรักษาความเค็ม แต่ในที่สุด ลูกต้องเสียความสาวให้กับผู้ชายคนหนึ่ง
เอาแล้วจะไปร้องห่มร้องไห้ทำไม การที่เธอเป็นเมียของใครคนใดคนหนึ่งมันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติหรือเป็นเรื่องธรรมดา ว่าแต่ว่าผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
ก็คือฟ้าชายทรงสุริยาจ้ะแม่
<laughs> ลูกของแม่ได้เป็น เมียของฟ้าชายแล้วแม่จะน้อยใจทำไม
ที่บัดนี้
ทำไม
มันหนีลูกไปแล้ว
บัดซบที่สุด
เอาลูกห้อง โรโดดใจไม่แก่เปรตนู่ บ้าอยู่ปะนั้น ก้องกินเร็วว่าเปือนเล่าเมาก่อนเปือน กี่กลาดกี่กลาดว่าเปือน เราไปดิ ไอ้ปันเดี๋ยวตีนออกก็ดี ตีนกูดิน้อยแล้วจ้อยอย่างลงในปองแล้ว มาจิก
แล้วจิกปลื้อ ฟ้าชายทรงสุริยาเถอะลูก
เจ้าแม่ มันหลอกลวงให้ลูกเสียความสาวแล้วมันหนีไป
ไอ้คนไหนที่มันชื่อฟ้าชายทรงสุริยา อ้าว ไอ้คนที่ยกมือนั่นเหรอ
ไม่มี
ใช่แม่เดี๋ยวเธอไม่ต้องพูดอะไรแม่จะถามมันดูไอ้คนไหน
ไม่อะ แล้วยกขึ้นจอยแล้วอยากตามว่าเพื่อ ก็ตามว่า ก็เจอตรงสุริยาเอาลูกงงอย่างผม จอยกูว่าก็เอาจากตรงรูปยา เอาจากตรงรูปยา ทีนี้ได้เรื่องเงินนะทีนี้จอยนูอยากเติบอยู่
เข้ามานี่
จอย ไปบอกแต่ว่าตึนไม่ได้เจอตรงสุริยาแต่ใจต้องไม่เจออ๋อว่าก็อีกาอยู่นึกว่าจ้าตรงสุริยาปรำโลก็เรียกความเจ้า
เข้ามานี้แม่เดี๋ยวแม่จะคุยกับมันเอง เข้ามานี่ไอ้คนที่ยกมือ
ไปบอกกัน บอกว่าเปลือ บอกว่าตึนไม่ได้เจอตรงสุริยาแล้วเจอเปลือกูเดียนอ๋อ ตุ้นยังเต่าได้กระจายไปแล้ว เจอโป้งอันนี้โป้งนะเกี้ยนเปลืออ๋อ เจอเองเบื่อตองเบื่อเกี้ยนเด้อ ไปบอกนะ แต่ถ้าอยากตามมากูยกมือกันใจ ไอ้พ้นเองไม่ได้เหรอมึงช่วยแรงมึงเลยมึงปอกูแล้วมันจะกูปอกูอ๋อหลง ก็ไอ้ปอกูกูเนี่ยปอมึง
ไอ้เด็กคนนี้เป็นใคร
โลกป้อมกับ ไอ้ป้อนปอไอ้ปาน ไอ้ปานโลกป้อมป้อมมันป้อแม่ปานปอโยนนั่นแม่ปานเมียป้อมโลกงบอกให้แก่ตายแล้ว ก้าวไปจัง
ไอ้คนที่ยกมือมานี่ มึงชื่อทรงสุริยาใช่ไหม
ครับ
ชื่อทรงสุริยาใช่ไหม
เด็กนวลเจอนะ แต่ลูกว่าอยากให้เจอจัง เรากูว่าเวอร์เลย
แล้วทำไม
ทีนี้มันว่า วันนี้นะเปลี่ยนเจอจากก่อนเพราะเจอปูกันก็อีกาอยู่
แล้วมึงชื่ออะไรกันแน่
ยักษ์มาจงควรเจอได้โอ้ลูกเอาแต่ถ้าบอกไปคำเดียวผมโป่งกำเจ็ดนะ มึงชื่อทรงสุริยาใช่ไหม ยักษ์ตามัน พอยกมือได้แล้วลูกก็อยากเจอ ไอ้ได้ปัง อยู่แล้วกูตับปลือแล้วโตกันแล้ว แล้วก็จ้อนไปให้แล้วยังไปเบลอเลย ไม่โดนจ้อนไปได้ ลูกเอา บายแล้วล่ะ แล้วมึงมีความผิดอะไรที่มึงได้ยกมือ ลักควายก็รู้ว่าได้ ขโมยควายใครควายครูเจยเอาลูกเอา ปลำก็ได้ ตกติดร่างนะ ไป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 กูไม่อยากพูดคุยกับมึงกลับรากก่อน เฮ้ยเนี่ยกูเดินความลุดกูนะ ไปใจเลยกูก็ไป ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ชอบนักหน้าไก่แป้วแป้วนู่ก็ได้ยินอยู่นู่นตันแป้วแป้ว อยากได้ยินหรอกลูก โย่อันวันก่อนจริงแล้วไปลักเคยก็พ่อกูจับเคยได้ ผัวเมีย ผัวเมีย แกกล้วยเจอกันให้ปนตายตุ้นบานเจ้าเคยรักเดียวไม่ได้ กูค่อยแล่ค่อยแล่ ผัวเมีย ตามดังก็เปอเราไม่บอกโบ แต่บอกสักคำว่าเมียมันจะปลือโปกับโป แต่ต้องใจได้หนักหน้าตรงนั้น กูตะโปกูแล้วจำโปเคยเลยแล้วก็คอยไปตามหมดแล้ว พอกูจับก็ได้ผัวเมีย ผัวเมียกูโป ตามจนเจ้าก้องเคยปากเกียงมาจ้องไงแหละ แล่นะว่าโปเวียวะ กูตกใจเล่นจนเจ้าหัวควัก กูไปเคลียร์แล้วแจ้งเจ้าว่าแมวเหลืองแมน มันจะ ตายเอง ปากกันอย่ากูโยนกลางฮัก ต้องย้อนมาแล้วละเอียดพอได้ตกมัดกับ ลังจวนปั่นอยู่แต่ปูมันหลง มวยตึนห่อกูเจ็มมาโยมาเนี่ยกูบอกมึงแล้ว เห็นแต่ไปต่อยกับปู่แกเด่นแปรวันก่อนหันกรรมการอุบาท ในอุบาทเพื่อเรากรรมการ เด็กต้อยปอดต้อยปั๊บปะกูอยากหยอกนึ่งจึงหยอกเต้กูจัดแก่ตายเอื้องแล้วไอ้เจ้า จัดเปรียเปรียเปรียจากกลานอยู่แล้วหยอกนึ่งจึงหยอกเต้ปอหยอกงานตอนหยอกกูโดนจันเหลากูกล่าวว่าจัดการก็ตอนมวยปลึงกูพอกูปลัดกรรมการมาตึงนับกูหยอกขึ้นเร็วกูตื้อว่ากูไม่เคยไม่แสดงอาการ พอนับหนึ่งกูอยากก็นับสองอยากก็นับสามอยากก็พอนับเต้อยากก็พอนับห้ามันเล่นกูอยากก็ตามกู แต่ใจจนจันหัวไม่จันหัวปลื้อมันตามมามึงมาเรือบินเรือเดียววะ แล้วจนใจไม่อยากก็ปลื้อว่ากูเดินไป มาตามกูมาเรือบินกูจันหัวจับกูแปรปรับปน จะเปี้ยอะไร กูเกลียดกว่าป้ากูยิงเงินกรรมการเปรตนั้น เธอจะไปแก้แค้น ใช่ ลูกมาลาแม่เพราะบอกว่า ลูกเนี่ยอยากที่จะเดินทาง ติดตามหาคว้าชายทรงสุริยาผู้นั้น และจะไปฆ่ามัน และการไปในครั้งนี้จะไปกับนายพงและนายพานสองพ่อลูก
เธอสู้มันได้เหรอ
สู้ได้ ลูกจะฆ่ามันให้ได้อย่างแน่นอนถ้าฆ่าไม่ได้ลูกจะไม่กลับมา
ผมลาก่อนครับ ไอเด็กคนนี้น่ารักมาก ชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อพานครับ ผมลาก่อนครับแม่มักกีวัน
อย่าเรียกอย่างนั้นสิต่อไปนี้เรียกว่าแม่ ข้าจะเรียกเธอว่าลูก เราเป็นแม่เป็นลูกกัน
อ๋อครับ
ต่อไปนี้เรียกแม่นะ
ครับคุณแม่ครับ
ไม่เป็นไรคุณลูก
ครับ ยักษ์นี่ติดใจกูละ ป้าหัวจะเอา กูว่าถ้ายักษ์นี่ไม่ชอบกูว่าเจ็ดคอให้เลย ตายโอ้กว่าที่กูจีไว้ปลิกทองอยู่เหรอเนี่ย
ขอให้เดินทางไปกับแสงตะวันด้วยความโชคดีนะลูกนะ
ครับผมลาก่อนครับคุณแม่
ลูกเดินทางด้วยความโชคดีแม่หอมหน่อยดิ
หัวใจพ่อกูยับแรงนี่ ไอ้พันปนแล้วกูจีบแม่เลี้ยงน้อยๆ
<coughs>
ปากขึ้นนะเกตกู โอม <coughs> นะโอยอลือปุนอยอาม ออยอลือปุนอยอามโอมจะว่าฮับตับจะว่าอุ้มโอมจะว่าฮับ เปิดแต่ตับจะว่าห้ามมันยังกูห้ามเหมือนนั่งหมดที่ สวัสดี คุณมักกีวัน
สวัสดีแกชื่ออะไร
สรพงษ์
สรพงษ์เหรอ
ครับ แต่ว่าพี่บ่าวสรพงษ์
อะไรนะ
พี่บ่าวสรพงษ์สรพงษ์น้องบ่าวผม ได้แสดงภาพยนตร์ แต่ผมคนเกณฑ์ไม่ดี
อะไรนะ
เกณฑ์ไม่ดี
เกณฑ์ไม่ดียังไง
ไม้วัดนา เขากล้อดี เราเกิดมาโดยวาสนา คุณมักกีวัน
ค่ะ ทำไมเหรอ
คือเป็นอย่างเงี้ย ผมหลงรักคุณมานาน ไปตามว่าพ่อโบเด็กกันไปไหนแล้ว
อะไรนะ
พ่อโบเด็กกันไปไหนแล้ว
พ่อโบเด็กอะไร
ว่าคนแก่เรินตัวนั้น ใครอะเนมตัวนั้นไปไหนแล้ว เนมตัวนั้น ฮะ พ่อโบเด็กนั่น
อ๋อผัวข้าเหรอ
ใช่
ตายได้ตั้งแต่ข้ามีท้องแสงตะวันได้7 เดือนโตม
แล้วเดินโยแต่ชวนมาตั้งเล็กนู่
ใช่
แล้วโยมาตั้งเล็กนู่เลย
ใช่
เวลาไปไหน
ไปคนเดียว
โอ้หันนะ ย่ำแล้วพอเราได้ ตัวโตไปพอดีนะกันแล้ว
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยแล้วทีนี้เต้นโยแต่ชวนตั้งเล็กนู่แล้วเต้นมันจะอยากตรมๆจากเรียกขึ้นมามั่ง
อะไรนะ
ว่ามันจะอยากตรมๆเรียกขึ้นมา
อะไรสมๆเตียก
เกิดปันนี้
ข้าก็อยากที่จะมีผัวเป็นชาวมนุษย์เหมือนกัน
ใจอยากที่จะมีผัวเป็นชาวมนุษย์
ใช่ แล้วแกก็อยากมีเมียเป็นยักษ์เหรอ
ปังก็แล้วแหละค่ะ ผ่านพ้นแล้ว แล้ว คุณแสงตะวันกันผมมันรักเหมือนลูกเองเลย
กับลูกข้า
เหรอใช่
ไม่เป็นไรขอให้รักลูกข้ามาก
นั่นแหละแต่จึงเตือนกับลูกพ่อกัน เตือนว่าจะรังเกียจนะ
ข้าไม่รังเกียจใครหรอก
<laughs> ดีแล้วแสดงว่าเราใจตรงกัน วันจ๋า พี่รักวันมาก ชาตินี้ถึงแม้จะเป็นความหวังที่เลื่อนลอย แต่พี่อยากที่จะอยู่ใกล้วันตลอด <laughs> วัน พี่จะลาน้องนะ ลา ว้าว ลุกขึ้นที่จะวันจ๋าแหม
ออกกันนานี้กันดา ไอ้แหวต้องลาแม่
ขณะนี้กันดากราบลาแม่ จะสืบให้แต่ว่าใจจู นี่ประตูไปอยู่นะ หากตามพบแล้วกาควัน ไงชีว่ามันบรรลัย แล้วแน่ใหญ่แต่รีบอก นอกเมืองบ้าน แต่สืบแค่ควาใจแต่ไม่พบ ไม่แปรสับปผู้ใด ในติลตา ขณะที่เธอออกนอกเมืองมันจะตั้งตะวัน แจ้งตะวัน พอเมื่อจอมควันเจ้าสืบใจ พอตั้งตะวันแจ้งตะวัน เมื่อจอมควันเจ้าสืบใจ